ไปรับคอนแทคเลนส์นะคะมาขายเริ่มต้นที่ ห้าสิบ คู่ แล้วก็ไปขายที่ตลาดนัดค่ะ ก็คือเป็นแม่ค้าตลาดนัดมาตลอดค่ะสำหรับยอดขายสำหรับปีที่แล้วที่เกิดสถานการณ์โควิดก็ขายได้ประมาณ สอง ล้านคู่ค่ะ ปีนี้เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ สี่ ล้านคู่ค่ะ ขายตั้งแต่อยู่มหาลัยปี สาม ค่ะ จะเอาของเนี่ยค่ะใส่กล่องแล้วก็ไปขายที่มหาลัย ใช่ก็คือจะรู้ในกลุ่มมหาลัยว่าแบบเออเราอ่ะเป็นแม่ค้าขายคอนแทคเลนส์ในมหาลัย พอเรียนเสร็จอะค่ะ ช่วงเย็นก็จะมาขายที่ตลาดเปิดท้ายค่ะ ช่วงนั้นคอนแทคเลนส์จะแบบราคาสูงอยู่ก็คู่ละประมาณ หกร้อย ค่ะ ตอนแรกที่เราคิดจะขายเพราะว่าเราแค่อยากหาแบบว่าเงินที่จะแบบไปเรียนช่วยช่วยทางที่บ้านประมาณนี้ค่ะ พอเราเรียนจบแล้วก็ขายตลาดนัดมาตลอด ขายมาประมาณ สอง ปี สาม ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้วิธีประหยัดเพราะว่าด้วยความที่แบบไม่ค่อยมีทุนเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอากำไรอะค่ะ มาลงของลงของลงของจนแบบว่าของเราจาก ห้าสิบ คู่ ก็เพิ่มเป็นร้อยคู่ สองร้อย คู่ สามร้อย คู่ แล้วก็เพิ่มเป็นพันคู่ จนวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะจะอยู่ที่ตลาดไม่ได้แล้ว เพราะว่าคุณแม่ค่ะ ป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วคือแบบว่าเราอ่ะจะต้องหาเงินนะคะไปรักษาแม่ คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สาม คือซึ่งต้องใช้ค่ารักษามากพอสมควร มีความรู้สึกว่าเราอ่ะจะนั่งขายอยู่ที่ตลาดอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่ารายได้เราไม่พอ แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าเริ่มผันตัวเองอะค่ะ เข้ามาสู่ธุรกิจออนไลน์ ระหว่างที่เราพาคุณแม่ไปหาหมอ แล้วเราต้องนั่งรอคุณหมออย่างเงี้ย มันมีเวลาว่าง เราก็เลยโพสต์ขายไปเรื่อยๆ จนมีออเดอร์เข้ามา เราก็เอาของอะค่ะ ไปแพ็คที่โรงพยาบาล แพ็คในรถ แล้วก็ส่งตรงไปรษณีย์ในโรงพยาบาล เพราะว่าเพื่อจะได้เงินมาเป็นค่าฉีดยาค่ะ คุณแม่ตอนนี้ก็ดีค่ะ ก็คือว่าก็ยัง follow up อยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการกลับมาเป็นซ้ำของโรคอีกส่วนมากแม่ก็จะแบบว่าอาจจะแบบเป็นหลังบ้านที่คอยแบบว่าดูแลลูกให้ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือตั้งแต่เรียนจบมาก็คือไม่ให้แม่ทำงาน เราตั้งใจตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนแม่เราลำบากมาก เราไม่อยากให้แม่เราทำงาน พอเราแต่งงานเราก็ตัดสินใจเอ่อขายทุกอย่างที่เราได้มาจากงานแต่งงาน ก็คือขายทองขายทุกอย่าง แล้วเอาเงินนะคะไปลงทุนคอนแทคเลนส์ การทำออนไลน์ต้องมีความขยันในตัวเอง แล้วก็มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง ณ วันที่เราเริ่มทำ ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้สูงไปแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างเป้าที่เราตั้ง คนส่วนใหญ่จะถอย เราอะต้องอดทนนะคะ เพราะออนไลน์ทุกอย่างอะต้องใช้เวลา เราอะเริ่มจากศูนย์ แต่เราสามารถเก็บหอมรอมริบจนลบคำสบประมาท ลบคำดูถูกลบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจากการที่เราไปรับคอนแทคเลนส์นะคะ แค่ห้าสิบคู่ที่แบบ ที่ตลาดอะมาขาย แต่จนวันนี้เราเป็นแบบว่าเจ้าของแบรนด์ที่แบบเฮ้ยส่งออกไปต่างประเทศ ขายทั่วประเทศ มีลูกค้าแบบหลายพันคนที่แบบเฮ้ยเอาสินค้าของเราไปขายเชียร์ของเราไปขาย อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าดีใจมากที่สุด สำหรับยอดขายสำหรับปีที่แล้วที่เกิดสถานการณ์โควิดก็ขายได้ประมาณ สอง ล้านคู่ค่ะ ปีนี้เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ สี่ ล้านคู่ค่ะ อันดับแรกเลยคนที่จะขายคอนแทคเลนส์ก็อาจจะต้องเป็นคนที่รักชอบ ถ้าอยากทำให้ลูกค้าติดหนึ่งเลือกเลนส์ที่มีคุณภาพ มีเปอร์เซ็นต์การเคืองน้อย ใช่ เพราะว่าอย่าง Lovely Lens เราทำมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์การเคืองคือน้อยมากๆ ประมาณแค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คอนแทคเลนส์สามารถวางขายได้ทุกที่ค่ะ แล้วก็เป็นเดียงหนึ่งคือว่าใช้พื้นที่ในการวางขายน้อยมากๆ แล้วก็สามารถอาจจะขายเสริมกับสินค้าขายเสริมกับเสื้อผ้าขายเสริมกับเครื่องสำอาง หรือจะเปิดร้านคอนแทคเลนส์อย่างเดียวเลยก็ได้ จะขายออนไลน์จะเป็นพนักงานออฟฟิศเอาไปขายที่ออฟฟิศหรืออะไรคือมันได้หมดอุ้ยมีหลายเจ้ามากๆเลยค่ะเดี๋ยวนี้คือแบบรวยกันรวยแบบรวยกันหมดแล้วอะค่ะ ก็บางคนก็มีแบบสิบสาขาแปดสาขาแล้วก็แบบมีบ้านหลังละเป็นสิบล้านมีอะไรอย่างเงี้ยใช่คือ มีหลายท่านมากๆอะค่ะ สำหรับนะคะช่องทางการติดต่อนะคะ ท่านไหนนะคะที่อยากเปิดบิลอยากเป็นตัวแทนของ Lovely Lens นะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อเข้ามาที่นะคะ ไลน์ นะคะ at Lovely Lens นะคะ หรือนะคะเพจนะคะ Lovely Lens ได้เลยค่ะ มันไม่มีใครที่สามารถหยุดนิ่งอยู่กับที่ ถ้าเราขายของแล้วเราหยุดนิ่งอยู่กับที่อะค่ะ เราก็จะไม่สามารถแบบตามทันโลก เพราะตอนเนี้ยโลกอะมันเปลี่ยนแบบเร็วมากๆ เราต้องจับเทรนด์ให้ได้ว่าอุ๊ยตอนนี้อะไรมา แล้วเราก็ต้องไปตามเทรนด์นั้น ทุกวันนี้คือถ้าจะขายของแล้วอยู่นิ่งกับที่คืออยู่ไม่ได้ค่ะ